ยาทิสํ วปเตพีฌัง ตาทิสํ ลพเต ผลํ กลยาณการี กลยาณัง ปาปการี จ ปาปกํ บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว พุทธ สังยุตตนิกาย สคาถวรรค ชาวนาเมื่อถึงฤดูทำนา ย่อมไถและหว่านข้าวลงในนา เพราะมีน้ำหรือฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ข้าวที่หว่านไว้ก็จะเจริญงอกงามและออกรวง ฉันใด ผู้กระทำกรรมดี คือกุศลธรรมสามอย่าง มีหนึ่ง อโลภะ ไม่อยากได้ของของผู้อื่นมาเป็นของตนเองในทางมิชอบ 2. อโทสะ ความไม่คิดประทุษร้ายผู้อื่น หรือกระทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน 3. อโมหะ ไม่หลงงมงาย คือเชื่อในความถูกต้อง เมื่อกระทำกรรมดีตามที่กล่าวแล้ว ผู้นั้นย่อมได้รับผลดีคือ ไม่ต้องกลัวเดือดร้อน เพราะกรรมที่ตนกระทำไว้ดี ผลที่ได้รับคือ ความสุข ความสบาย และมีสุคติเป็นเบื้องหน้า แต่ผู้ที่กระทำกรรมชั่ว คือ กรรมลามก หรือบาปกรรม เขาก็ได้รับผลชั่วตามที่ได้ประกอบกรรมทำชั่วไว้ เป็นความทุกข์ ความเดือดร้อนในโลกนี้ แม้ละจากโลกนี้แล้ว ก็ประสบกับความเร่าร้อนในอบาย ในสัมปรายภพต่อไป